มันเกิดขึ้นแล้ว ศิริมงคล พี่เลี้ยง ก้องฟ้า ถึงกับต้องโพสต์แบบนี้หลังจบไฟต์ต้องบอกว่าเป็นผลการแข่งขันที่พลิกเหลือเชื่อสำหรับไฟต์ระหว่างมูฮัมหมัดวาซีมแชมป์ชาวปากีสถานกับก้องฟ้า CPF ผู้ท้าชิงชาวไทย ที่เมืองลาฮอร์ประเทศปากีสถานเมื่อวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยไฟต์นี้เป็นคู่เอกในรายการ ABC Fight for Glory in Lahore มีเข็มขัดแชมป์ทวีปเอเชียของสมาคมมวยโลก WBA Gold รุ่นแบนตัมเวทที่มูฮัมหมัดวาซีมกำปั้นเจ้าถิ่นวัย 38 ปีครอบครองอยู่เป็นเดิมพัน อย่างไรก็ตามก้องฟ้า CPF นักมวยชาวไทย สามารถส่งคู่ชกลงไปกองได้ถึง 3 ครั้งแต่ชกครบ 12 ยกกลายเป็นมูฮัมหมัดวาซีมนักชกเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 3-0 เสียง 114 111 114 111 และ 115110 ล่าสุดศิริมงคลสิงหศักดิ์อดีตกำปั้นแชมป์โลกชาวไทยที่เดินทางไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับก้องฟ้า CPF ในไฟต์นี้ถึงกับออกมาโพสต์ข้อความระบายหลังจบไฟต์ว่าใครไม่งงแต่ผมงงผมนี่เตรียมขึ้นไปให้บนเวทีแล้ว เราแพ้คะแนนเฉยเลยก้องฟ้า CPF ต่อยคู่ชกร่วงไปถึง 3 นับแต่แพ้คะแนนแบบเป็นเอกฉันท์ไปแบบสุดงง พลาดแชมป์ WBA Gold รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ไปอย่างน่าเสียดาย ในศึก ABC Fight for Glory in Lahore ที่ปากีสถานครับ อดีตยอดมวยชาวไทยเผย ดูคลิปกันชัดๆ ก้องฟ้าได้ 3 นับก่อนพ่ายแต้มแบบขาดลอยชวดแชมป์ WBA ปล้นชัยกันชัดๆ ก้องฟ้าได้ 3 นับแต่แพ้คะแนน วาซีมกำปั้นเจ้าถิ่นศึก WBA